สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการคัมภีร์พระใหม่กับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้ตรงกับวันที่ 27 เมษายน พ.ศ. 2563 วันจันทร์นะครับวันนี้เนี่ย รายการ ได้มาตามปกตินะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 11 นาฬิกาโดยประมาณถึงเที่ยง เสาร์อาทิตย์ไม่มีนะครับหลายๆคนถามว่าเสาร์อาทิตย์มีไหมเสาร์อาทิตย์ไม่มีนะครับนะเรามีออกทางเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews แล้วก็ออกทาง YouTube Kampeenews ติดตามได้2ช่องทางนะครับทาง YouTube Kampeenews ด้วยทางเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews ด้วย วันนี้เรามีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกับแฟนรายการสอบถามกันมามากเหลือเกินกับ รายการนี้นะครับเป็น แผ่นยัน ของ ครูบาอริยชาติพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับของภาคเหนือแผ่นยันนี่เขาเรียกว่ายันมหานะเมตตาใหญ่นะครับเป็นแผ่นยันลักษณะแบบนี้ฮะเนี่ย แผ่นยันลักษณะแบบนี้ครูบาอริยชาตินะครับ อริยจิตโตท่านอธิษฐานจิตปลุกเสก นะรายละเอียดเดี๋ยวจะมาคุยกันนะครับนะลงรายละเอียดเพราะว่ามีอยู่ทั้งหมด3แผ่นตอนนี้กระแสกำลังแรงมากทีเดียวนะครับนะมีหลายคนสนใจอยากมีไว้บูชา เพราะว่าครูบากิษณะเนี่ยครูบาอริยชาติแหมผมไปติดครูบากิษณะนะเพราะว่าถ้าไปพูดถึงต่างประเทศปุ๊บเนี่ยพุ่งตรงไปที่ครูบากิษณะเลยเพราะว่าเขามาก่อนนะครับนะเครื่องรางเขาติดต่างประเทศก่อนแต่ณระยะหลังเนี่ยคนก็สอบถามของครูบาอริยชาติเยอะมาก นะเยอะมากโดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับนี่ ผมจะให้ดูนะครับนะว่ามีแบบอย่างไหนกันบ้างนะครับนะของครูบาอริยชาตินะครับนี่ฮะนะมี นะครับนี่ครับนะท่านจะเห็นนะครับท่านจะเห็นไล่เลยนะครับก็คือมีแผ่นนะแผ่นทองซึ่งเป็นทองนอกนะครับแผ่นทองไม่ใช่ทองคำแท้นะครับเดี๋ยวใครๆคิดว่าเอ๊ะเป็นทองคำแท้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับเป็นแผ่นทองแผ่นพิงโกลแล้วก็แผ่นเงินนะครับนี่นะครับมีอยู่3แบบ นะ3เนื้อแบบนี้ครูบาอริยชาติท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับท่านเห็น นะท่านเห็นด้าน นะด้านหลังของแผ่นเนี่ยนะท่านจะเห็นเป็นแผ่นกระดาษที่มีการลงรายละเอียดไว้อันนี้เป็นลายมือของครูบาอริยชาตินะครับท่านวาดแล้วก็บริกรรมคาถาไปด้วยนะครับ12นักกษัตริย์นะครับนี่นะไล่ปีเกิดกันเลยนะครับนะท่านวาดได้งดงามมากนะครับผมมีแผ่นมาให้ดูด้วยนะครับเป็นแผ่นที่ นะนี่ฮะ อันนี้เป็นแผ่นที่ท่านวาดเนี่ยครับนะท่านวาดลงแบบนี้ นะท่านละวาดลงแบบนี้เนี่ยจะมีนะครับอันนี้จะเป็นนะท่านจะเห็นนะครับนะอักขระยันต์แล้วก็ปี12นักษัตริย์นะครับนะไล่จากนะชวด หนูฉลูงัวขานเสือถอกกระต่ายมะโรงงูใหญ่มะเสงงูเล็กเนี่ยครับนะไล่แบบนี้เลยนะแบบนี้เขานะบูชาได้ ทุกปีเกิดนะครับทุกปีเกิดเลยนะครับนี่ชาวต่างประเทศนี่ชื่นชอบมากเพราะว่าแผ่นแบบนี้นะครับ เนี่ยผมจะให้ดูนิดนึงนะครับแผ่นแบบนี้ เขาจะมาเป็นเซตแบบนี้นะครับนะเป็นเซตแบบนี้แผ่นนะครับนี่ผมจะแกะออกมาให้ดูหน่อยนะครับอันนี้เป็นแผ่นทอง นะครับนี่เขาเรียกว่าแผ่นทองแผ่นทองเนี่ยนะครับเป็นแผ่นแบบนี้นะครับแล้วตรงด้านหลังเนี่ยนะสามารถจะลอกได้ไม่ต้องเอากาวนะเอากาวไปแปะอีกนะครับไม่ต้องเอาเทปสองหน้าไปแปะอีกเพราะว่าเขามีให้แล้วท่านลอกออกนะครับลอกออกแล้วก็ไปติดนะติดกับเคสโทรศัพท์แบบนี้ฮะนะติดเข้าไปแบบนี้ด้านหลังเคสโทรศัพท์หรือท่านจะติดด้านในก็ได้ติดด้านนอกก็ได้นะครับเป็นสิริมงคลเนี่ยครับอันนี้เป็นแผ่นทองนะแผ่นทองแล้วก็มีแผ่นพิงโกนะแล้วก็มีแผ่นเงินนะครับแล้วเนี่ยฮะ นะสวยงามมากนะสวยงามเหมาะกับพกพาไปได้ทุกที่เลย นะใส่กระเป๋าสตางค์ก็ได้อย่างนี้ใส่กระเป๋าสตางค์ได้นะครับนะบางคนบอกว่า นะคือเป็นแผ่นอักขระยันต์แบบเนี้ยใส่กระเป๋าเงินได้ไหมใส่ได้ฮะ เป็นคล้ายๆเครื่องรางของขลังผมเน้นย้ำอยู่เสมอเครื่องรางของขลังเนี่ยเป็นคล้ายๆเหมือนของนะมงคลสิทธิ์มีฤทธิ์อยู่ในตัวอยู่แล้วคือนะถ้าท่านพกไปเนี่ยไม่เป็นปัญหาในเรื่องของจะเอาไว้ในกระเป๋าอะไรเหมือนเปรียบเสมือนงูมีพิษ นะอยู่ในน้ำคำอยู่ในสิ่งสกปรกยังไงก็พิษก็ไม่หายเนี่ยคล้ายๆอย่างนี้นะครับเวลาเราพกเราใส่เนี่ยนะไม่เป็นปัญหาเลยนะครับติดกับเคสโทรศัพท์ติดกระเป๋าหรือจะติดกระจกหน้ารถก็ได้นะ ติดกระจกหน้ารถก็ได้แต่ว่าผมแนะนำให้ติดด้านในนะ ถ้าท่านจะติดหน้ารถเนี่ยติดด้านในฮะนะติดด้านในให้หันหน้าเข้าหาเราเนี่ยติดด้านใน นะครับเพราะว่าถ้าท่านไปติดด้านนอกเนี่ย อาจจะมีปัญหาเรื่องของที่ปัดน้ำฝนนะ ที่ปัดน้ำฝนเพราะว่าถ้าจะมีลักษณะนี้ที่ปัดน้ำฝนจะเป็นอาจจะไปโดนนะท่านก็ติดด้านในได้หรือบางคนก็ ใส่ไว้ในที่กันแสงนะครับนะที่นะปิดนะกันแสงเนี่ยเอาไว้บนนั้นได้นะครับเป็นสิริมงคลประจำรถเลยนี่นะครับมีเงินนะมีทองมีเงินแล้วก็มีพิงโกนะสามแบบด้วยกันนะสามแบบด้วยกันนะครับเนี่ยฮะคือวัตถุมงคลที่ผมอยากจะมาแนะนำ ให้ท่านได้มีไว้บูชากันเพราะว่า ครูบาอริยชาติเนี่ยเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ มีลูกศิษย์ลูกหาเลื่อมใสศรัทธาท่านมากเลยนะครับนะเขาบอกว่า นะฮือฮาพระเกจิอาจารย์ชื่อดังครูบาอริยชาติท่านเมตตาวาดและเขียนอักขระยันต์สัมผัสศักดิ์สิทธิ์แผ่นยันต์มหามงคลคุ้มครองผู้เกิดปี12นักษัตรหนุนโชค นะกำลังมาแรงมากนะครับเป็นที่ต้องการของนักสะสมชาวต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียสิงคโปร์ไต้หวันฮ่องกงและเวียดนาม แผ่นยันต์มหามงคลสัมผัสความเชื่อ ยันนักษัตรณเมตตาใหญ่เสริมชีวิตให้ดีทุกด้านพกติดตัวหรือติดเคสมือถือดูดซับเพิ่มความเป็นสิริมงคลความสำเร็จเจรจาติดต่อค้าขายธุรกิจการงาน มีคนเมตตาโภคทรัพย์ อธิษฐานจิตปลุกเสกเมื่อวันที่8เมษายนพ.ศ. 2562 โดยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแดนเหนือ ครูบาอริยชาติวัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงรายรวยรวยรวยซุปเปอร์รวยเสริมโภคทรัพย์ธุรกิจการงานแผ่นยันต์มหามงคลรุ่นนี้จะทำขึ้นพิเศษ ครูบาอริยชาติท่านเมตตาวาดและเขียนอักขระยันต์ และ12นักษัตรก่อนเพื่อนำมาเป็นแบบให้จัดทำเป็นวัตถุมงคลท่านวาดไปก็ปลุกเสกไปเพื่อให้ปี12นักษัตรทุกปีนำไปบูชาและเป็นสิริมงคลคุ้มครองดวงชะตาทุกปีเกิดแก้ปีชงใครโดนปีชงมีเคราะห์ ทุกโศกโรคภัยก็จะบรรเทาเบาบางลงจนหายไป ใครที่ไม่ชงก็จะดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นปีชวดหนูฉลูวัวขานเสือเถาะกระต่ายมะโลงูใหญ่มะเสงงูเล็กมะเมียม้ามะแม่แพะวอกลิงละกาไก่จอหมากุนหมู อักขระยันต์มงคลครูบาท่านเน้นแบบครอบจักรวาลคือแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตาโชคลาภค้าขายร่ำรวยสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ปีนักษัตรใครเห็นท่านวาดไว้ต่างชม ว่าวาดได้งดงามมากในแผ่นที่วาด อักขระยันต์ด้านล่างครูบาท่านเขียนกำกับไว้ว่ารวยรวยรวยซุปเปอร์รวยนะฮะท่านจะเห็นนะครับด้านล่างนะสำหรับยันต์มหาณเมตตาใหญ่นะที่มีอยู่3แผ่นเนี่ยนะครับที่จะทำขึ้นก็1แผ่นทองนะเสริมการงานเสริมการเงินเสริมการเรียนเสริมสุขภาพบูชาแผ่นละ365 บาท 2 แผ่นพิงโกล เสริมเจรจาเสริมค้าขายเสริมสุขภาพบูชาแผ่นละ259 บาท 3 แผ่นเงินเสริมเงินเสริมทองเสริมสุขภาพกำกับด้วยพระคาถาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยังสิทธิวาจา ตะกาคะโตสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชชะโยนิจังสิทธิกัมมังปสิทธิเมรวยรวยรวยซุปเปอร์รวยนะสนใจร่วมบูชาได้ที่ศูนย์พระเครื่องแดงเอกคัมภีร์ข้างวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีนี่ครับนะเป็นสิ่งที่ นะ โบราณท่านบอกไว้อย่างนี้นะครับยันทุกตัวเนี่ย ช่วยเสริมช่วยส่งช่วยนะในเรื่องของ ต่างๆนะครับอันนี้โบราณเขาบอกนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งมาพูดกันเดี๋ยวนี้นะครับว่าบูชาแล้วเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้นะครับโบราณเขากล่าวไว้อย่างนั้นจริงๆเขาบอกว่ายันพวกนี้บูชาแล้วก็เสริมโภคทรัพย์เสริมนะความร่ำรวยเสริมสิริมงคลอะไรแบบเนี้ยนะครับส่วนคนไปใช้ก็ขึ้นอยู่กับ นะขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยนะครับบุญภาวาสนาส่งนะบางคนประพฤติดีปฏิบัติชอบก็อาจจะนะร่ำรวยนะด้วยการทำงานแล้วร่ำรวยนะครับข้อสำคัญไม่มีใครรวยโดยที่ไม่ทำอะไรเลยนะครับ นะอย่าบอกว่าโอ้ยบูชาไปแล้วนะครับเดี๋ยวรวยแน่นอนนะถ้ารวยแล้วไม่ทำอะไรเลยเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะครับต้องทำนะครับทำแล้วท่านถึงจะรวยอันนี้เป็นเหมือนเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้ท่านได้มีกำลังใจในการมุ่งทำงานนะพอมุ่งทำงานเนี่ยความสำเร็จก็จะบังเกิดนะครับเนี่ยครับนะมีนี่อย่างเนี้ยแผ่น นะครับแผ่นที่ท่านเขียนอันนี้คือแผ่นที่นะครูบาท่านเขียนนะครับนี่นะแล้วก็ นะแผ่นที่มีให้บูชานี่ครับอันนี้แผ่นเงินนะจะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เงิน นะครับอันนี้นี่ อันนี้พิงโกลนะครับท่านดูอย่างนี้สีอาจจะไม่แตกต่างนะอ๋อแตกต่างอยู่เหมือนกันนะเนี่ยพิงโกลนะครับแล้วก็นะแล้วก็ทองอันเนี้ยทอง นะครับนี่ มี3แบบนะครับ3แบบ3เนื้อแบบนี้นะครับใครสนใจก็นะครับสนใจก็บูชากันได้นะครับนี่ นะ อ่ะนะจาก นะแผ่นมงคลนะมาพูดถึงเรื่องนี้หน่อยนะครับเพราะมีคนสอบถามกันเข้ามาเห็นลงอยู่นะครับนะ สาลิกาครับนะสาลิกา เนี่ยโบราณนะโบราณชอบนะเกจิเก่าๆฉันชอบทำสาลิกา สาลิกาเนี่ย เขาเรียกว่าเสียงดี สาลิกาเสียงทองนะครับสาลิกาเนี่ยเสียงดีนะคือใครมีสาลิกาเนี่ยเขาเรียกว่าเสน่ห์เมตตามหานิยมสาลิกาวันนี้เนี่ยนะครับ ผมมี สาลิกานะครับสาลิกามาให้ท่านได้ นะสะสมกันครับนะแนะนำให้สะสมกันเป็นสาลิกาเนี่ยฮะ นะสาลิกา เนื้อผงนี่ครับนะเป็นแบบนี้นะครับสาลิกาเนื้อผง สาลิกาด้านหลังเป็นอักขระยันต์นะครับนะ นี่นะวัตถุมงคลสาลิกาครับนะเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายร่ำรวยโชคลาภต้องยกให้เครื่องรางของขลังสาลิกา คู่อันนี้สาลิกาคู่นะครับมีฝังตะกรุดด้วย นะครับเป็นสุดยอดวัตถุมงคลของพระมหาปรีชาพุทธิวังโสปท6นะครับพระผู้มากเมตตาด้วยศาสตร์วิชาแห่งวัดหงส์รัตนาราม ราชวรวิหารเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพ นะโอมสีสีเสียงกูดีคือเสียงนกกาละเวก โตบินเล่นในไพศาลโตบินบน แอนแอนนะครับเนี่ยครับฮะนี่นะครับ สาลิกาครับสาลิกา นะ วันนี้นะครับนี่ผมนำมาแนะนำนะครับสาลิกาด้านหลังเห็นไหมท่านเห็นอักขระยันต์ไหม นี่นะฮะสาลิกา นะครับ นะอย่างนี้จะนะออกอย่างนี้ไม่ค่อยชัดถ้าเราต้องไปไกลหน่อยนะถึงจะชัดแต่มวลสารเขาดีฮะ นะมวลสารเขาดีนะครับแล้วก็พิมพ์คมฮะนะด้านหลังเนี่ยอักขระยันต์คมชัดเลยนะคมชัดเลยนะครับนี่พระมหาปรีชานะครับพระมหาปรีชาวัดหงส์นะนี่ นะเวลาที่นะใครบูชาหรือได้ไปก็จะเป็นแบบนี้ฮะ นี่จะเป็นอย่างนี้ นี่ไปอย่างนี้นะครับไม่มีกล่องนะครับท่านไม่ได้ทำกล่องนะครับจะเป็นอย่างนี้ นะมีคนสอบถามนะครับเรื่องของ พ่อปู่ชีวกโกมารภัจนะชีวกโกมารภัจหรือชีวกะ นะเป็นแพทย์แผนโบราณ นะไม่ว่ายุคนี้หรือยุคสมัยไหนก็แล้วแต่ การรักษาพยาบาลเนี่ย ต้องมีฮะ สำคัญนะเพราะโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมีกันตลอดฮะ มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วไม่มีใครหลีกหนีพ้นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่ามีในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีหมอ ที่รักษาเหมือนกันหมอที่เก่งที่สุดตอนนั้นก็คือหมอชีวกโกมารภัจ หรือชีวกะเป็นแพทย์ประจำพระองค์ของพระ โคตมะพุทธเจ้านะครับและพระเจ้าพิมพิสารแห่งแคว้นมคธ นะอาศัยอยู่ที่ราชคฤห์ ช่วงปี600 500 ปีนะก่อนคริสตกาล นะครับหมอชีวกโกมารภัจนะครับนะวัตถุมงคลก็มีเนี่ยครับนะช่วงนี้เนี่ยโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนก็ต้องนะบูชา หมอพ่อปู่ชีวกเนี่ยบางวัดนะครับบางวัดเนี่ยเขาทำรูปเหมือนพ่อปู่ชีวกไว้เลยนะครับให้ท่านได้กราบไหว้ขอพร เรื่องของ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะครับเขาบอกว่าไม่เจ็บก็ไม่จน จริงๆด้วยนะครับนะคนเนี่ยถ้าไม่เจ็บก็ไม่จนบางคนเนี่ยเจ็บจนจนอ่ะ คือร่ำรวยเป็น มหาศาลเนี่ยเจ็บออดออดแอดแอดนะจนเลยนะครับ นะก็เนี่ยนะครับอย่างผู้นำเกาหลีเห็นไหมครับนะมีข่าวลือกันมากมายตอนเนี้ยว่าผ่าตัดหัวใจใช่ไหมแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังอยู่หรือไม่อยู่อะไรยังไงนะครับก็ยังไม่มีใครทราบข่าวชัดเจนอย่างเนี้ยนะก็ นะทางจีนก็ส่งหมอผู้เชี่ยวชาญไปดังนั้นเนี่ยถ้า มีหรือได้หมอผู้เชี่ยวชาญเนี่ยชีวิตก็จะยืนยาวแต่ก็ขึ้นอยู่กับนะบุญกรรมของแต่ละคนด้วยนะครับเพราะบางทีนะ กรรมหนักก็ไม่รอดเหมือนกันนะบางทีเนี่ยนะครับหมอก็ช่วยอะไรไว้ไม่ได้นะครับนะแต่ว่าถ้า กรรมนะกรรมเบาเนี่ยอาจจะมีนะจะมีสิ่งที่มาช่วยได้นะครับอย่างหมอชีวกโกมารภัจเนี่ยวัตถุมงคลรุ่นนี้สวยนะครับ นะสวยมากเห็นไหมฮะนะหมอชีวกโกมารภัจ มีชื่อเสียงอย่างมากนะครับมีเรื่องเล่าของเอเชียในฐานะแพทย์ตัวอย่าง ทั้งยังได้รับยกย่องให้เป็นแพทย์ต้นแบบของแพทย์แผนโบราณในหลายประเทศแถบเอเชีย เรื่องราวของหมอชีวกหรือชีวกะเนี่ยพบได้ในเอกสารพุทธสมัยเริ่มแรกของหลายๆวัฒนธรรมเช่นวัฒนธรรมบาลีวัฒนธรรมนะต่างๆเนี่ยเอกสารสมัยอย่างพระสูตรนะเอกสารเหล่านี้ระบุสอดคล้องกันว่าชีวกะเป็นบุตรของหญิงงามเมืองผู้หนึ่ง นะหญิงงามเมืองเนี่ยนะครับท่านก็คงรู้นะครับสมัยพุทธกาลหญิงงามเมืองก็นะเป็นผู้หญิงที่ นะมีอาชีพที่ว่านั่นแหละครับนะหญิงงามเมืองผู้หนึ่งถูกมารดาทิ้งแต่กำเนิดชาววัง พระเจ้าพิมพิสารเข้ามานะมาพบจึงเก็บไปเลี้ยงขันเติบใหญ่ขึ้นมาเนี่ยนะครับนะ ชีวกเนี่ยนะครับ นะก็ เดินทางไปตักกศิลาเพื่อเรียนวิชาแพทย์7 ปีสำเร็จแล้วก็เริ่มรักษาคนในราชคฤห์ ความสำเร็จในการรักษาของเขาเนี่ยทำให้เขามีชื่อเสียงเลื่องลือทั้งได้เป็นแพทย์ประจำพระองค์พระเจ้าพิมพิสารและพระโคตมะพุทธเจ้า ยิ่งเข้าถวายงานต่อพระพุทธเจ้าเขาก็ยิ่งเลื่อมใสในพุทธศาสนาที่สุดจึงได้เป็น อุปถัมภกคนสำคัญของศาสนานี้ทั้งได้สร้างวัดนามว่าชีวการาม วิหารถวายพระพุทธเจ้าด้วย ภายหลังเนี่ยพระเจ้าอาชาติศัตรูพระโอรสพระเจ้าพิมพิสารปลงพระชนพระเจ้าพิมพิสารเพื่อชิงบัลลังก์ ชีวกะก็มีบทบาทในการทำให้พระเจ้า อาชาติศัตรูยอมมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าจนพระเจ้าอาชาติศัตรูสำนึกในบาปกรรมนะครับนี่นะ หมอชีวกโกมารภัจนะครับอันนี้เป็นคร่าวๆนะครับคร่าวๆที่มาเล่าให้ฟังนะครับนะท่านสามารถที่จะทำให้พระเจ้าอาชาติศัตรูเนี่ยอันเนี้ยบาปนะบาปหนาพอสมควรนะครับนะ คือฆ่านะ ฆ่าผู้บังเกิดเกล้านะครับเนี่ยครับนะแต่ทีนี้ก็ยอมนะครับ ยอมมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าจนพระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยสำนึกในบาปกรรมที่ทำนะครับนี่นะอันเนี้ยนะหมอชีวกโกมารภัจนะครับรุ่นนี้ เนี่ย นะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยสร้างเมื่อปี2553 2553สร้างพร้อมกับพระกริ่ง นะพระกริ่งพุทโธกลาง ของวัดอาวุธ นะครับวัดอาวุธอันเนี้ยนะครับเนี่ย นะ นะครับนี่ครับนะเป็นเนื้อผงอันนี้เป็นเนื้อผงที่จริงเขา มีเนื้ออื่นด้วยนะแต่นี่ผมมีเนื้อผงมาให้ดูนะครับนะมีเนื้อผงมาให้ดูเนี่ยครับ นะเนื้อผงนะครับ นะ นี่ คือถ้าดูรูปแล้วเนี่ยท่านจะเห็นเลยนะครับว่ามีความงดงามนะครับนะ หมอชีวกโกมารภัจนะนั่งอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็เป็นโต๊ะหมู่นะโต๊ะหมู่ที่มี พระพุทธรูปอยู่ด้วยนะครับส่วนด้านหลังเนี่ย ด้านหลังมีอักขระยันต์นะครับแล้วก็เขียนไว้นะรุ่นพุทโธ อโรคาราชาโชคนะครับวัดอาวุธวิกสิตารามนะครับกรุงเทพเนี่ยครับนะเป็นพระที่เนื้อผงที่มีมวลสารท่านจะเห็นมวลสารนะครับขึ้นเป็นเม็ดดำๆๆๆเนี่ยเป็นมวลสารนะครับนะรุ่นนี้พิธีเขาดีนะดีมากพอสมควรทีเดียวนะครับนะดีมากพอสมควรทีเดียวถ้าใครสนใจก็ ลองนะครับลองสอบถามคุณแดงเอกคัมภีร์ดูว่า มีหรือไม่อย่างไรนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับนะหมอชีวกโกมารภัจนะครับชีวกโกมารภัจ นะนี่นะครับนะช่วงนี้เนี่ยเรานำวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำประวัติคร่าวๆนะครับความเป็นมาคร่าวๆมาพูดให้ท่านได้มีโอกาสได้รับรู้ก่อนสะสมนะบางท่านเนี่ยหลายๆท่านนะครับจะสะสมวัตถุมงคลสะสมพระเครื่องแต่ไม่รู้นะไม่รู้ความเป็นมาที่มาที่ไปอะไรยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวนี้การซื้อขายพระเครื่องการบูชาพระเครื่องผ่าน ออนไลน์ผ่าน นะสื่อต่างๆที่เป็นสื่อแบบเนี้ย บางทีเขาขยายความน้อยมากนะครับนะคือความอยากขายของเขาเนี่ยเขาก็ไม่ได้อธิบายอะไรมากมายนะครับนะแล้วคนเดี๋ยวนี้เนี่ยก็ต้องบอกฮะบางคนบอกว่าอ่านหนังสือแค่8บรรทัดอันนี้จริง นะจริงมากๆฮะนะบางคนเนี่ยอ่านไม่จบฮะนะอ่านแค่ด้านบนเท่านั้นเองนะด้านล่างเขาก็บอกนะครับว่าติดต่อที่ไหนอย่างไรเนี่ยนะครับไม่ได้อ่านหรอกนะพอนั่นก็ถามอีกนะครับคือบางทีเขาอ่านไม่หมดนะครับแล้วคนเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนั้นจริงๆนั้นผมไม่แปลกใจว่าทำไมหนังสือกระดาษนะครับถึงไม่ได้รับความนิยมแล้วเพราะว่าคนอ่านหนังสือกันน้อยจริงๆนะครับนะเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาที่โพสต์อะไรลงเนี่ยถ้าลงยาวๆเนี่ยเขาก็ไม่อ่านแล้วนะครับนะลงแค่ประมาณ 5-6 บรรทัดบางคนเลยแค่ใช้แค่บรรทัดเดียวฮะ เขียนแค่บรรทัดเดียวก็ลงรูป มันก็อธิบายอะไรไม่มากนะครับนะอธิบายอะไรไม่มากก็ไม่รู้นะครับว่าพระรุ่นนี้สร้างเมื่อไรใครเสกบ้างเสกวันไหนอย่างไรพุทธคุณเป็นยังไงไม่รู้เลยฮะ ไม่รู้เลยเพราะว่าไม่ได้รับการอธิบายไว้ รายการผมก็เลยเอามาเสริมเพื่อบอกกล่าวท่านจะได้เป็นแนวทางในการสะสมนะท่านจะได้รู้ว่าวัตถุมงคลเนี่ยเขาเด่นทางด้านไหนอย่างไรแล้วก็มีเนื้อหาพิมพ์ทรงองค์พระเป็นอย่างไรเวลาที่ผมพูดเนี่ยผมก็พยายามนำรูปมาขึ้นให้ท่านเห็นด้วยนะครับนะเพราะบางทีเนี่ยบางทีการที่ยก พระให้ดูอย่างเนี้ย นะท่านก็ต้องมาเพ่งเอาดูนะครับเฮ้ยพระเป็นยังไงอะไรยังไงผมก็เลยนะใช้วิธีจัดทำรูปนะอาจจะเสียเวลานิดแต่จัดทำรูปให้ท่านเห็นชัดๆนะเอามาขึ้นรูปให้ท่านดูนะครับท่านจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นว่าท่านจะเช่าหรือไม่เช่ามันเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลผมไม่ไปบังคับท่านนะครับนะไม่ได้ไปบังคับท่านแล้วก็ไม่ได้ไปโน้มน้าวจิตใจให้ท่านมานะมาซื้อมาหาแต่ถ้าท่านเห็นว่ามันมีข้อมูลเห็นว่าน่าสนใจท่านก็เช่าฮะ ท่านก็เช่าแต่ถ้าเห็นแล้วไม่น่าสนใจท่านก็ผ่านนะครับเอาเป็นข้อมูลไว้นะครับอย่างวันนี้ผมนำมาพูดเนี่ยสามรายการด้วยกันนะครับนะสามรายการด้วยกันก็มีนะมีแผ่นยันนะครับแผ่นยันครูบาอริยชาตินะครับ แล้วก็มี นะมีสาริกา นะครับแล้วก็มี นะหมอชีวโกมารภัจนะสามรายการที่ผมนำมานะพูดและอธิบายให้ท่านได้เห็นนะเป็นข้อมูลในการเล่นหาและสะสมนะครับท่านเป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับข้อมูลพื้นฐานเพราะว่า ข้อมูลคงไม่ต้องลงลึกนะไม่ต้องลงลึกเพราะว่าถ้าเป็นวัตถุมงคลเก่าฮะ ถ้าเป็นวัตถุมงคลเก่าราคาสูงเนี่ยราคาเป็นหมื่นเป็นแสนหลายๆพันเนี่ยท่านต้องดูข้อมูลเยอะๆหน่อยฮะ ต้องดูข้อมูลต้องอ่านข้อมูลต้องรู้อะไรเยอะๆหน่อยไม่งั้นเนี่ยลำบากฮะพอเช่าไปแล้วเนี่ยท่านไม่รู้ข้อมูลพอเช่าไปแล้วท่านเสียความรู้สึก เสียเงินไปเยอะด้วยบางทีโดนของเก๊อีกต่างหากนะครับท่านก็ต้องศึกษาหน่อยนะแล้วเรื่องออนไลน์เนี่ยนะครับการซื้อหาออนไลน์ต้องระมัดระวังฮะเดี๋ยวนี้500 600 1,000มันก็โกงกันแล้ว นะสั่งซื้อไปมันไม่ส่งของให้อะไรให้มันก็โกงแล้วนะเดี๋ยวนี้สินค้าทุกอย่างฮะมันโกงกันง่ายดายเลยนะครับ แล้วทำไมมันถึงกล้าโกงเพราะว่าถ้าท่านเสียเวลาท่านต้องไปนะไปแจ้งความนะครับไปที่สำนัก นะงานนะเพื่อไปดำเนินคดีอะไรเงี้ยมันยุ่งยากวุ่นวายพอสมควรมันรู้ช่องทางการยุ่งยากวุ่นวายของท่านมันก็ใช้วิธีการอย่างเนี้ย มาใช้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้การโอนเงินง่ายนะครับก็โอนผ่านบัญชีโอนปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ามันก็เปลี่ยนเฟซบ้างปิดเฟซปิดเพจแล้วก็ไปเปิดเพจไปเปิดของใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับไปเรื่อยๆโกงเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้มีเยอะฮะต่างประเทศก็โดนต่างประเทศเนี่ยเขาชอบพระนะพระไทยเขาเข้ามาแล้วเขาก็ มาซื้อสั่งซื้อพอสั่งซื้อเสร็จเนี่ย มันปิดเฟซหนีเลย นะแล้วมันก็ไม่ส่งของให้เขาด้วยอย่างนี้เสียหายฮะนะมีอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยผมมาแนะนำแล้วก็เป็นช่องทางให้ท่าน ในข้อมูลต่างๆนะครับมีอีกรุ่นหนึ่งนะผมพูดไปวันก่อนแล้วแต่ขอพูดตรงนี้อีกนิดนึงเป็นข้อมูลในการที่จะสะสมของท่านนะครับ หุ่นพยนต์ นะหุ่นพยนต์ที่ท่านอยากจะมีไว้บูชาเนี่ยนะครับก็ไป นะครับไปดูได้นะครับเนี่ยหุ่นพยนต์นะหุ่นพยนต์มนพการนะของพระอาจารย์วานะครับมาพระอาจารย์วาอันนี้เป็นเนื้อโลหะนะครับ นะเป็นเนื้อโลหะก็มีเนื้อตะกั่วเนื้อเงินเนื้อสำริดนะเห็นว่ามีเนื้อทองคำด้วยแต่ยอดนะยอดเต็มจำนวนไปแล้วนะครับเนื้อทองคำเนี่ยมีเจ้าของไปหมดแล้วกราบลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับนะ สวัสดีครับ